ดิฉันนางสาวกฤษณานิลออ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลัด Yoo-oan
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ เรื่องครอบครัวตึงหนืด ตอนภารกิจตื๊ดสุดฮาในวิชาการเงินส่วนบุคคลค่ะ
เรามาแนะนำตัวละครกันก่อนเลยนะคะ คนแรกคือคารุเบบีผู้มาพร้อมกับรอยยิ้มนางฟ้า ผู้ที่ช่วยแก้ปัญหาได้ได้ทุกเรื่อง คนที่สองคือโทรุ ถ้าคิดว่าผมเป็นตัวป่วนประจำครอบครัวตือสุนทาแล้วก็ผิดถนัด คนที่สามคือฮารุ ไม่ว่าจะทำให้คารุเป็นสมาชิกครอบครัวตึงหนืดตัวจริงจะลำบากยากเย็นแค่ไหน แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอก คนที่สี่คือโรส เพราะโทรุกับคารุสองตัวเขมือบนี้แท้ๆบ้านเราถึงได้มีเรื่องยุ่งทุกวัน คนที่ห้าโกโร่ น่ายินดีจริงๆที่เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา คนที่หกคือคุณปู่ สอนรับปักอก โอ้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอคนนั้น
ตอนปีใหม่ที่แสนวุ่นวาย กลยุทธ์การเพิ่มยอดขาย ยิ่งลูกค้าอยู่ในร้านนานเท่าไหร่ ก็จะยิ่งใช้เงินมากเท่านั้น นี่คือผลวิจัยทางการตลาดที่จัดทำโดยสหรัฐอเมริกา หนึ่ง สินค้า ยอดฮิตอยู่ชิดใน ร้านสะดวกซื้อมักจะวางเครื่องดื่มที่ขายดีที่สุดไว้ด้านในสุดของร้านเสมอ เพราะเป็นการดึงเวลาให้ลูกค้าได้มีโอกาสได้เห็นสินค้าอื่นมากขึ้นระหว่างออกมาจ่ายเงิน พอได้เห็นสินค้าก็ทำให้อยากซื้อขึ้นได้ง่ายมาก บางคนซื้อสินค้ามากกว่าหนึ่งชิ้นเสมอ สอง สินค้าล่อใจ จัดไว้ให้เด่น ในห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าขนาดใหญ่ มักมีช่วงเวลานาทีทองที่จะขายสินค้าในราคาถูกกว่าปกติ นี่เป็นกลยุทธ์เพิ่มยอดขายเรียกว่าสินค้าล่อใจ เน้นขายถูกเพื่อเพิ่มยอดคนซื้อ ตัวอย่างเช่น ขายเครื่องปรินเตอร์ในราคาถูกและขายหมึกในราคาแพง สาม ก่อม็อบลูกค้ามุง ทำให้ดูเหมือนมีลูกค้าอยู่ในร้านมาก ทั้งการหาการหาหน้าม้ามาเดินในร้านหรือทำให้ต่อแถวจ่ายเงิน เพื่อให้เข้าใจว่าร้านนี้ขายดี สี่ สร้างความน่าเชื่อถือ คุณภาพของสินค้าหรือการตลาดจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ขายสินค้าได้มาก สิ่งที่สำคัญคือความน่าเชื่อถือ เพราะถ้าลูกค้าจะมั่นใจในตัวเราจนกลายเป็นลูกค้าประจำ สี่จุดหนึ่ง รอยยิ้ม วิธีสร้างความสร้างความน่าเชื่อถืออย่างง่าย จากผลสำรวจในอเมริกา พนักงานที่ยิ้มให้ลูกค้าจะได้ทิปมากกว่าพนักงานที่ไม่ยิ้มหลายเท่า สี่จุดสอง ป้ายชื่อกับความน่าเชื่อถือ เพราะจะทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจในความเป็นมืออาชีพและความรับผิดชอบของเรา
ต่อไปเป็นตอนผจญบ้านผีสิงนะคะ ทำธุรกิจอย่างไรให้รุ่ง สำหรับธุรกิจขนาดกลางและเล็ก รัฐบาลมักจะมีนโยบายให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ เพราะถือเป็นรากฐานสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศ เช่น ให้กู้ดอกเบี้ยต่ำ ให้ความช่วยเหลือด้านข้อมูลหรือไอเดียสินค้าใหม่ รวมถึงการฝึกอบรมวิชาชีพแขนงต่างๆให้กับผู้ที่สนใจ ข้อควรระวังเวลาทำธุรกิจ หนึ่ง อย่ากลัวความล้มเหลว เป็นเรื่องยากที่ประสบความสำเร็จโดยที่จะไม่พบกับความล้มเหลว ซึ่งอาจทำให้ท้อแท้หมดหวังได้ แต่พึงระลึกไว้เถอะว่าความล้มเหลวที่ได้รับคือบันไดสู่ความสำเร็จ สอง อย่าลงมือทำในสิ่งที่ไม่เชี่ยวชาญ ขนาดจะทำธุรกิจที่เรามีความรู้ดีให้สำคัญยังเป็นเรื่องยาก ถ้าทำสิ่งที่ไม่ชำนาญก็คงไม่ต่างกับการขึ้นรถรถด่วนไปสู่ความล้มเหลว สาม อย่าเริ่มทำคนเดียว ก่อนทำธุรกิจควรปรึกษาผู้มีประสบการณ์เสียก่อน เพราะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านใด หากได้รับความช่วยเหลือ และได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมก็อาจจะลดความล้มเหลวลงได้ ข้อดีของการทำธุรกิจตั้งแต่เด็ก หนึ่ง ฝึกความเป็นผู้นำ การทำธุรกิจต้องติดต่อพบปะกับผู้คนมากมาย ทำให้เรียนรู้การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างเป็นธรรมชาติ รวมทั้งการทำงานกับผู้ร่วมงาน สอง สร้างประสบการณ์ ตำแหน่งผู้บริหารธุรกิจขนาดใหญ่ต้องการคนที่มีประสบการณ์ เพราะสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำธุรกิจสามารถใช้ได้จริง ดังนั้นการทำธุรกิจตั้งแต่เด็กจะกลายเป็นอาวุธพิเศษ เป็นความสามารถพิเศษ สาม ฝึกการตัดสินใจ การตัดสินใจอย่างรอบคอบจะมีความรับผิดชอบ จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก แรกๆอาจเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าฝึกฝนบ่อยๆ แล้วก็จะตัดสินใจอย่างรอบคอบได้ในที่สุด
ตอนเดทแรกของโทรุ โปรเจกต์อัปเกรดแฟชั่น เด็กสมัยใหม่อยากแต่สวยเสริมหล่อกันทั้งนั้น แต่จะให้ตามแฟชั่นบ่อยๆ มีหวังเป็นโรคซับจางแน่ ครอบครัวตึงหนืด อินเทรนด์โดยไม่ต้องเสียตังค์ แปลงโฉมกางเกงยีน หนึ่ง ทำกางเกงขาด ถ้ากางเกงยีนเก่าลองทำให้เป็นยีนขาดๆดูไหม ใช้กรรไกรตัดส่วนที่ต้องการ หรือใช้ก้อนหินขัดจากด้านในและด้านนอกของผ้าพร้อมกันจนกางเกงขาดเป็นรูดูเซอร์เซอร์ สอง ทำให้สีซีด ละลายด่างทับทิมหนึ่งช้อนชา ลงในน้ำหนึ่งกะละมังต่อกางเกงยีนหนึ่งตัว แช่กางเกงยีนประมาณ สิบจุดหกสิบ นาที ลองดูกางเกงสีซีดหรือยัง สีจะออกดำๆเหลืองๆ จากนั้นซักน้ำเปล่า แต่งตัวอย่างไรให้ดูขายาวขึ้น หนึ่ง ใส่เสื้อตัวสั้น คนเตี้ยหากใส่เสื้อยาวปิดสะโพกจะทำให้ช่วงขาดูสั้นม่อต้อ แต่ในทางกลับกันหากใส่เสื้อตัวสั้นๆ ลำตัวก็จะดูสั้นลง ทำให้ขาดูยาวขึ้น สอง ใส่กางเกงขาลอย พับขากางเกงขึ้นให้มองเห็นข้อเท้าจะช่วยให้ขาดูยาวขึ้น สาม หลีกเลี่ยงกางเกงลายใหญ่ ไม่ควรสวมกางเกงที่ลายดวงใหญ่ๆ หรือสีเข้มๆ จะดึงดูดสายตาทำให้ขาดูสั้นมากขึ้น วิธีทำให้ผมนุ่มสลวยง่ายๆ หนึ่ง สระผมตอนเช้า เพราะหนังศีรษะจะขับน้ำมันออกมามาก ในช่วงกลางคืนทำให้ผมมัน ดังนั้นสระผมตอนเช้าจะช่วยล้างน้ำมันได้ดีกว่า ที่สำคัญน้ำมันอาจจะอุดตันตามรูขุมขน ทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งของอาการผมร่วง ต้องระวังให้ดี สอง อย่าใช้ไดร์เป่าผม ลมร้อนจากไดร์จะทำให้ลายโปรตีนในเส้นผมทำให้ผมหยาบกระด้าง ดังนั้นควรใช้ลมธรรมชาติดีกว่า สาม การขจัดรังแค ใช้ผ้าก๊อซชุบน้ำหอมหัวใหญ่ ทาแล้วนวดที่หนังศีรษะเบาๆ ทิ้งไว้หนึ่งคืน จากนั้นสระผมให้สะอาด วิธีนี้จะช่วยลดรังแคได้ แต่ห้ามทามากเกินไป เพราะอาจทำให้เซลล์หนังศีรษะตาย และมีกลิ่นหอมหัวใหญ่ติดผมหลายวัน
ต่อไปนะคะ ตอนเป็นหัวหน้าใครว่าง่าย การตกแต่งห้องเรียนตามตึงเนิร์ด การตกแต่งห้องเรียนให้สวยงามเป็นการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน เช่น จัดบอร์ด มาลองตกแต่งห้องเรียนวิธีแบบตึงเนิร์ดกัน หนึ่ง กำหนดหัวข้อ ก่อนลงมือทำควรกำหนดหัวข้อหลักขึ้นมาก่อน เพราะถ้ากำหนดหัวข้อไม่ชัดเจนจะทำให้เสียทั้งเงิน เวลา แถมผลงานที่ได้ยังไม่ดีอีกด้วย ดังนั้นจึงเริ่มโดยการกำหนดหัวข้อ สอง ใช้แผ่นแม่เหล็ก เวลาไปดูภาพยนตร์เราอาจได้แผ่นแม่เหล็กโฆษณาภาพยนตร์ ลองเอามาทำเป็นตารางสอนดูสิ เพราะสามารถเปิดได้เปลี่ยนได้ทุกเทอมและประหยัด สาม ความสะอาดสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะตกแต่งห้องให้สวยงามเช่นไร แต่ถ้าห้องรกสกปรกก็คงไม่เห็นความสวยงาม จึงต้องรักษาความสะอาด อินเทอร์เน็ตโลกแห่งการประหยัด ในโรงเรียนหรือห้องสมุดจะมีอินเทอร์เน็ตให้เล่นฟรี นอกจากใช้ค้นข้อมูลทำรายงาน เรายังใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรได้หลายอย่าง หนึ่ง ดูโทรทัศน์ทางอินเทอร์เน็ต เราสามารถดูโทรทัศน์และรายการย้อนหลังทางอินเทอร์เน็ตได้ สอง อ่านหนังสือด้วยคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันนี้มีเว็บไซต์ที่ให้บริการอ่านหนังสือฟรีทางอินเทอร์เน็ตมากมายเรียกว่า อีบุ๊ก หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละ อีบุ๊กบางเล่มต้องจ่ายเงิน แต่ก็มีอีบุ๊กฟรีๆดีๆรอให้เราอ่านอยู่นะ สาม ขายของทางอินเทอร์เน็ต นำของที่เราไม่ใช้และยังมีสภาพดีอยู่ประกาศขายทางอินเทอร์เน็ต หรือของที่เราประดิษฐ์ขายก็ได้ ทั้งได้เงินได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แถมเป็นการรีไซเคิลช่วยลดขยะด้วยนะ
ตอนตึงหนืดตะลุยตลาดมือสอง หนึ่ง ทำบุญลดหย่อนภาษี สามารถนำใบอนุโมทนาบุญที่ได้รับหลังจากบริจาคเงินให้กับวัด มูลนิธิ สมาคม หรือสถานสาธารณกุศลต่างๆ ไปใช้ขอลดหย่อนภาษี บุคคลธรรมดา แต่ต้องเป็นมูลนิธิถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ของกรมสรรพากร สอง ใช้ส่วนลดของบัตรเครดิต บริษัทบัตรเครดิตต่างจูงใจลูกค้าด้วยการให้ส่วนลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันต่างๆ เช่น ค่ารถ ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีการสะสมแต้ม ยอดขาย ยอดการใช้บัตรที่นำไปแลกของรางวัล หรือใช้แทนเงินสดได้อีก สาม การประหยัดค่าไฟ การคำนวณค่าไฟฟ้าจะคิดในอัตราก้าวหน้า คือยิ่งใช้เยอะอัตราค่าไฟต่อหน่วยยิ่งแพงขึ้น ดังนั้นถ้าเราประหยัดให้มากค่าไฟก็จะลดลงได้อีก สี่ การประหยัดค่าโทรศัพท์ สี่จุดหนึ่ง เลือกใช้โปรโมชั่นที่เหมาะกับเรา สี่จุดสอง เครือข่ายเดียวกันโทรหากันฟรี สี่จุดสาม สิทธิพิเศษต่างๆ เช่น โหลดเสียงรอสาย เสียงเรียกเข้า อัปเดตข่าวทาง เอส เอ็ม เอส ชมภาพยนตร์ฟรี ได้ส่วนลดคอนเสิร์ต
ตอนต่อไปนะคะ ตอนคำเชิญอันน่าสงสัย โปรเจกต์ประหยัดค่าใช้จ่ายในฤดูหนาว หนึ่ง เสื้อกันหนาวเก่ายังใช้ได้เสมอ ไม่ต้องกังวลเรื่องแฟชั่นเก่า เพราะปีหนึ่งเราใส่เสื้อกันหนาวแค่ไม่กี่วัน สอง แหล่งซื้อขายเสื้อกันหนาว เช่น ร้านขายสินค้าส่งออก ตลาดนัด หรือตลาดตามชายแดน สาม ร่างกายแข็งแรงต้านทานโรค ฤดูหนาวเป็นช่วงที่เหมาะกับการออกกำลังกายเป็นที่สุด สี่ ต้มน้ำอาบ การอาบน้ำอุ่นด้วยฝักบัวเป็นเรื่องสิ้นเปลืองอย่างมาก เพื่อประหยัดควรอาบน้ำฝักบัวให้เร็วหรือต้มน้ำอาบแทน
กลุ่มดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้
ฉัน
ขอบคุณค่ะ